ไต้หวัน จะไปอยู่ส่วนไหนของสหรัฐ ไต้หวันจะเป็นหมาก ให้สหรัฐเดินอย่างไรต่อไป ก็เป็นที่ทราบกันดีเลยนะครับว่าปัจจุบันนี้ไต้หวันนั้นเอาใจออกห่างจากจีนแผ่นดินใหญ่ภายใต้การนำของไซ่อินเหวินนะครับซึ่งเป็นประธานาธิบดีหญิงเธอนั้นก็ชนะการเลือกตั้งเป็นสมัยที่2และก็พรรคของเธอนั้นก็ชูนโยบายในการที่จะ นำพาไต้หวันเป็นอิสระจากจีนแผ่นดินใหญ่ ที่ผ่านมาก็ไปเข้าด้วยกับสหรัฐอเมริกาแน่นอนครับเรื่องนี้วันนี้ก็จะได้มาคุยกันและก็มีคำตอบให้กับคุณผู้ชม จะได้รับรู้รับทราบกันนะครับว่า เราจะมองว่าไต้หวันจะอยู่ส่วนไหนภายใต้ยุทธศาสตร์ภายใต้ยุทธการภายใต้การนำของโจไบเดนมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างแต่เป็นข้อมูลในเชิงวิเคราะห์เพื่อให้คุณผู้ชมนั้นจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับล่าสุดนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า เมื่อมีข่าวว่าโจไบเดนชนะการเลือกตั้ง สิ่งหนึ่งสิ่งที่รัฐบาลจีนนั้นจะกระทำหลังจากนี้เป็นข่าวแว่วๆกันออกมาเนี่ยนะครับว่านั่นก็คือรัฐบาลจีนจะประกาศรายชื่อนะครับบุคคลในบัญชีดำที่รัฐบาลจีนนั้นเนี่ยขึ้นเอาไว้ว่าเป็นผู้ที่ชักนำหรือว่าจูงใจหรือว่าเป็นผู้ที่ก่อเหตุหรือเป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนให้ไต้หวันนั้นแยกตัวออกเป็นเอกราชนะครับ ซึ่งจีนบอกว่าเขาจะประกาศรายชื่อเหล่านี้ก็ต่อเมื่อ พิธีการสาบานตนเข้ารับตำแหน่งของโจไบเดนได้เกิดขึ้นแล้วเท่านั้น น่าสนใจครับพอสถานการณ์เป็นแบบนี้เนี่ยนะครับล่าสุดด้านสำนักงานกิจการจีนแผ่นดินใหญ่ของไต้หวันก็แถลงการออกมาทันทีนะครับว่ามาตรการที่จีนกำลังกระทำนั้นเนี่ยนะครับนี่เป็นการคุกคามผู้ที่มีความเห็นต่างจากจีนและอาจจะเป็นบ่อนทำลายสันติภาพระหว่างจีนแผ่นดินใหญ่กับไต้หวันนั่นก็คือสันติภาพบริเวณช่องแคบไต้หวันอาจจะทำให้กลับมาระอุอีกครั้งหนึ่งทั้งที่มันก็ระอุอยู่แล้วนะครับสิ่งที่ หลายคนนั้นสนใจว่าเมื่อโจไบเดนขึ้นมาเป็นผู้นำสหรัฐ ไต้หวันจะเป็นหมากตัวหนึ่งของสหรัฐในการใช้เป็นผู้คานอิทธิพลของจีนต่อไปหรือไม่หรือจะใช้เป็นด่านหน้าในการเผชิญหน้ากับจีนหรือไม่อย่างไรเพราะที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะครับไต้หวันถูกใช้เป็นหมากภายใต้การนำของนายโดนัลด์ทรัมป์เพื่อที่จะ เป็นผู้ที่จะใช้คานอำนาจหรือว่าจุดกระแสจุดประเด็นร้อนต่างๆเนี่ยนะครับให้ ปะทุขึ้นระหว่างไต้หวันกับจีนเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องก่อนหน้านี้ทางด้านไมค์ปอมเปโอรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ในรายการหนึ่งเนี่ยนะครับว่าพรรคการเมืองทั้งสองพรรคในสหรัฐก็มีการยอมรับตรงกันว่า ไต้หวันไม่ใช่ส่วนหนึ่งของจีนในช่วง 35 ปีที่ผ่านมา นั่นหมายความว่าถ้าเป็นแบบนี้เป็นตามที่ทางด้านไมค์ปอมเปโอเนี่ยนะฮะให้สัมภาษณ์ ก็จะเห็นว่าพรรครีพับลิกันหรือว่าพรรคเดโมแครตนั้นไม่ว่าใครขึ้นมาเป็นผู้นำสหรัฐก็จะมีนโยบายที่ไม่แตกต่างกันมากนักนั่นก็คือเรื่องของยุทธศาสตร์ไต้หวันนะก็คือเรียกว่าเป็นการ pro ไต้หวันเนี่ยเช่นเดิมนั่นแหละนะครับส่งเสริมให้ไต้หวันนั้นมีเสถียรภาพนะครับให้ไต้หวันนั้นมีสภาพแวดล้อมในการจะป้องกันตัวเองห่างจากภัยคุกคามที่จะเกิดขึ้นซึ่งสิ่งที่พวกเขาทำนั่นก็คือการมุ่งหน้าในการที่จะขายอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับไต้หวันอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าดูในสมัยนายโดนัลด์ทรัมป์เป็นผู้นำสหรัฐหลายฝ่ายก็มองตรงกันว่าสิ่งเดียวที่ดีกับไต้หวันนั้นก็คือนโยบายของนายโดนัลด์ทรัมป์ก็คือว่าไม่เสี่ยงเนี่ยนะไม่เสี่ยงการทำสงครามกับจีนแผ่นดินใหญ่ เพื่อที่จะช่วยเหลือไต้หวันอย่างเต็มที่หรือว่าจะช่วยเหลือฮ่องกงนะฮะแต่เป็นการเลี้ยงไข่ไต้หวันเอาไว้เพื่อผลประโยชน์ระยะยาวในขณะที่ความเคลื่อนไหวของไต้หวันเมื่อโจไบเดนชนะการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะทางด้านหัวหน้าคณะกรรมการกิจการจีนแผ่นดินใหญ่ของไต้หวันก็ยังมั่นใจว่าโจไบเดนว่าที่ประธานาธิบดีของสหรัฐเองเนี่ยยังคงให้การสนับสนุนไต้หวันเช่นเดิมนะครับเช่นเดียวกับนายโดนัลด์ทรัมป์นั่นก็คือว่าสหรัฐอเมริกายังคงจะขายอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆให้กับไต้หวันเช่นเดิมนะครับแล้วก็อยู่คงที่จะทำให้ไต้หวันนั้นปลอดภัยจากการถูกคุกคามจากจีนเหมือนเดิมซึ่งเป็นความคิดเห็นที่แตกต่างหรือว่าตรงกันข้ามกับบรรดาสมาชิกรัฐสภาของไต้หวันกลับเห็นต่างกันนะครับ พวกเขามองว่าโจไบเดนนั้นมีนโยบายที่อ่อนข้อกับจีนมากกว่าทางด้านนายโดนัลด์ทรัมป์ ดังนั้นนั่นหมายความว่าจะทำให้ไต้หวันนั้นยิ่งจะไม่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นและมีโอกาสที่จะถูกจีนคุกคามมากยิ่งขึ้นสำหรับสถานการณ์ความตึงเครียดเนี่ยนะครับในช่องแคบไต้หวันก็เริ่มขึ้นเมื่อทางด้านไส้อิงเหวินจากพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าหรือว่า DPP ซึ่งสนับสนุนให้มีการแบ่งแยกดินแดนจากจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยนะครับชนะการเลือกตั้งเมื่อปี 2559 นั่นคือสมัยแรกและเมื่อต้นปี 2563 ไส้อิงเหวินก็ยังคงชูนโยบายเดิมและเขาก็สามารถที่จะชนะการเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งในขณะที่จีนนั้นเนี่ยนะครับก็มีความชัดเจนมาตั้งแต่ต้นว่าไต้หวันนั้นเป็นส่วนหนึ่งของจีนแผ่นดินใหญ่และย้ำเตือนมาโดยตลอดว่าพร้อมที่จะใช้กองกำลังพร้อมที่จะใช้อาวุธเข้าไปจัดการกับไต้หวันทันทีหากว่าไต้หวันนั้นเนี่ยนะครับมีท่าทีในการที่จะแบ่งแยกตัวเองออกจากจีนแผ่นดินใหญ่ที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่าจีนนั้นมักจะแสดงแสนยานุภาพต่างๆเนี่ยนะครับผ่านช่องแคบไต้หวันอยู่อย่างต่อเนื่องในขณะที่ไต้หวันเองนั้นก็ลงทุนซื้อหาอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆจากทางด้านสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นล่ำเป็นสันแน่นอนครับผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นนั้นก็ตกอยู่กับสหรัฐอเมริกานะครับหลังจากวันที่ 20 มกราคม 2564 นั่นซึ่งเป็นการที่ทางด้านโจไบเดนจะเข้ารับตำแหน่งผู้นำสหรัฐคนใหม่ก็คงจะเห็นภาพชัดขึ้นนะครับว่าระหว่างจีนกับไต้หวันระหว่างไต้หวันกับสหรัฐอเมริกายุทธศาสตร์ในการเดินในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป สหรัฐยังคงจะใช้ไต้หวันเป็นหมากตัวหนึ่งในการที่จะใช้เป็นลูกล่อลูกชนกับจีนเหมือนที่นายโดนัลด์ทรัมป์ใช้หรือไม่ หรือว่าสหรัฐอเมริกาภายใต้การนำของโจไบเดนนั้น อาจจะคว่ำกระดานหมากนี้ซิงเสียนะครับ แล้วก็เดินหน้าพัฒนาเรื่องของเศรษฐกิจ เดินหน้าพัฒนาความสัมพันธ์กับจีนให้ดีขึ้นไม่เหมือนกับที่ผ่านมาหรือไม่ ซึ่งเรื่องนี้อีกไม่นานเราจะได้รู้กันครับ